สวัสดีค่ะ สวัสดี FC และท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ คลิปนี้ก็มาเจอกันนะคะ อีกเช่นเดิมเนาะ สำหรับรถสวยๆหล่อๆเลยนะคะ พร้อมที่จะส่งมอบให้กับลูกค้านะคะ ในวันอาทิตย์เนาะ อาทิตย์ที่จะถึงนี้นะคะ ก็ต้องขอบพระคุณนะคะ ไปยังFC เนาะมากๆเลยนะคะ เดินทางมาไกลจากจังหวัดชุมพรเลยนะคะ เพื่อมารับรถเจ้าคันนี้ไปไว้ใช้งานนะคะ ลูกค้าก็ได้สั่งจองไว้เนาะตั้งแต่เป็นหัวลากคัสซีนะคะ คันนี้ก็จะเป็นฟูโซ่นะคะ ลูกค้าเครื่องยนต์นะคะ ก็จะเป็น 6M60 นะคะ 240 แรงม้าเทอร์โบความเร็วนั่นเองนะคะ ตัวนี้ก็จะ ไปภาคใต้เลยนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยที่ติดตามผลงานของอู่หลานกำนันสุดนะคะ ผ่านช่อง YouTube เสมอมาเลยเนาะแล้วก็ให้ความเชื่อใจไว้วางใจนะคะ จน สั่งจองแล้วก็สั่งประกอบตามสเปคที่ลูกค้านะคะ ใช้งานเนาะอย่างคันนี้นะคะเบ็ดเสร็จเรียบร้อยเนาะก็จบไปอยู่ที่ 820,000 บาทถ้วนนะคะ ราคาน่ารักมากๆเลยเปรียบ ถ้าเปรียบเทียบกับสเปคที่ลูกค้าสั่งจองเนาะเรียกได้ว่าคุ้มค่าคุ้มราคานะคะ คันนี้ก็เบ็ดเสร็จเรียบร้อยนะคะ ทั้งทะเบียนเล่มแล้วนะคะ เรียบร้อยเลย ลูกค้ารับรถไปแล้วนะคะ สามารถไปโอนได้เลย เพราะว่าเราแจ้งจอดเนาะหรือว่าแจ้ง ลอยเนาะไปลงที่จังหวัดชุมพรให้ลูกค้าแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็หลายๆเคสหลาย ๆ คันก็เหมือนกันนะคะ ทางอู่ก็จะดำเนินการนะคะ แจ้งจอดลงจังหวัดของลูกค้านะคะ ที่ลูกค้าอยู่ให้เลยเนาะลูกค้าสามารถไปโอนได้เลยนะคะ ชุดแต่งคันนี้ก็จะเป็นขากระจกเดิมชุบนะคะ แล้วก็ มีแก้มเลดช่องลมหน้ากระจังกันชนเลดนะคะ อันนี้ก็คือ แต่งสเต็ปอู่เลยเนาะก็คือประมาณนี้นะคะ แล้วก็จะมีกระจกนาซาเนาะฟิล์มกรองแสงเราติดให้นะคะ เรียบร้อยเลย ต้องขออภัยนะคะ เพราะว่าเมื่อกี้ฝนตกเนาะ ฝนรินเนาะแม่ค้าก็เลย ฝนหยุดตกแล้วก็มารีวิวนะคะ จะเป็นคราบน้ำนิดนึงนะคะ ก็ขออภัยด้วยเนาะสติกเกอร์นะคะ เราติดให้นะคะ เรียบร้อยเลย ตัวนี้กระทะนะคะ เป็นกระทะใหม่ขัดพ่นสีเก็บให้เรียบร้อยเลยนะคะ ยางใหม่ทั้ง 6 เส้นนะคะ ลูกค้าเป็น825 ขอบ 16 นะคะ กระทะมีคิ้วนะคะ ลูกค้าก็จะเป็น6น็อตนะคะ 6 รูเนาะนี่เลย นี่นะคะสำหรับลูกค้าที่เน้นใช้งานประเภทไหนนะคะ ก็สามารถสั่งจองได้เลยตามสเปคที่ลูกค้าจะใช้งานนะคะ คันนี้ก็จะเป็นหัวเครื่องคัสซีนะคะ มาจากญี่ปุ่นเลยเนาะก็คือเก่านอกมาทั้งคันเลยนะคะ นี่เลยค่ะนะคะ ก็จะพาชมช่วงล่างเนาะนี่ค่ะ เงาวิ้งนะคะ สวยงามทุกคันจัดให้เลยมองเห็นแม่ค้าได้เลยนะคะ ล็อกตัว แผ่นซับคัสซีให้พร้อมเลยนะคะ ดูได้เลย สเปคจากญี่ปุ่นมาแบบไหนนะคะ เราจัดให้แบบนั้นเลยนะคะ ลูกค้าแน่นหนาแข็งแรงทนทานแน่นอนไม่ต้องกลัวนะคะ อันนี้สเปคทุกอย่างเนาะเราจัดให้คุ้มค่าคุ้มกับราคาที่ลูกค้าต้องจ่ายแน่นอนนะคะ กันเคลื่อนเนาะมีให้นะคะ ทุกคันค่ะลูกค้าแบตเตอรี่เปลี่ยนให้ใหม่ทั้ง2ลูกนะคะ อันนี้ก็จะเป็นระบบเบรกจิฟฟี่นะคะ ลูกค้าถังลมมีเนียม นี่เลยนะคะ ชมได้เลย ชุดกระบอกดำค่ะคันนี้ก็จะเป็น6ตันนะคะอันนี้ช่างก็ ใส่หัวอัดให้แล้วก็ไล่อัดจาระบีให้ทุกจุดเลย ลูกค้ารับรถไปก็พร้อมไปใช้งานนะคะ ไปลุยงานได้เลย ดูแลให้ทุกจุดนะคะนี่ค่ะ ตัวนี้เนาะตัวกระบอกนะคะ อันนี้ก็ใส่ให้ไปนะคะ ลูกค้าดูได้ค่ะงานของอู่เรานะคะ การเชื่อมการเก็บรายละเอียดเนาะ ตัวพื้นกระบะของเราใช้4มิลนะคะ เหล็กของเราทุกเส้นทุกแผ่นเลยเกรด A นะคะ คุณภาพเนาะคัดสรรให้เลยนะคะ มีมอก.ทุกเส้นทุกแผ่นนะคะ เหล็กเต็มอันนี้แม่ค้ายืนยันให้เลยนะคะสำหรับลูกค้าที่อยากเข้ามาชม มาดูผลงานหรือว่ามาดูรถสวยๆจากอู่ของเรามาได้เลยนะคะ อู่เปิดทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะคะ หัวน็อต แฟนซีนี่ค่ะช่างก็ติดให้ไปนะคะ ใส่ให้ไปพร้อมเลย ตัวดุมค่ะสีแดงนะคะ ชุดไฟค่ะทั้งคันก็จะเป็น LED แป้นเลดนะคะ นี่ค่ะลายเสาก็จะเป็นลายเพชรหยดน้ำด้านข้างเนาะสีสันนะคะ ลูกค้าไม่เน้นนะคะ สีสันเยอะนะคะ เน้นที่สีน้ำเงินแล้วก็ไล่โทนสีนะคะ แล้วก็มีสีดำแล้วก็สี ตัวรถนะคะ แล้วก็พื้นนะคะจะเป็นสีบรอนซ์เงินนะคะ สวยมากๆเลยลูกค้า นี่ค่ะ ความยาวของกระบะคันนี้นะคะ ก็จะเป็น3.80 เมตรนะคะ รวมท้ายค่ะ ความสูงของตัวฝาข้างอยู่ที่ 60 นะคะ เป็นฝาข้าง ลาย3มิตรติดกระดูกนะคะ ตัวเสาสูงอยู่ที่1.20 เมตรนะคะ แล้วก็ระแนง4ไม้หรือว่า4ชั้นนั่นเองนะคะ นี่เลยก็สเปคแบบ กึ่งทางเกษตรนะคะ ก็จะเน้นใช้งานด้านการเกษตรหลักๆเลยนะคะ ลูกค้าอาจจะเน้นขนปาล์มขนอะไรได้หมดนะคะ เป็นงานด้านการเกษตรนะคะ ก็จะครอบคลุมมากๆเลยเนาะ แล้วก็จะมีเหล็กรางรถไฟนะคะค้ำท้ายฝาท้ายเวลาเปิดใช้งานนะคะ ฝาท้ายก็ ค้ำใช้ได้ปกติเลยนะคะ นี่เลยสวยมากๆนะคะ ข้างหลังค่ะ อันนี้ก็จะเป็นไก่นะคะ ตัวผู้ตัวเมียเนาะลูกค้า สั่งมานะคะ ก็คือประมาณนี้เนาะจัดให้ตามสั่งเลยค่ะ ดูได้นะคะ การเชื่อมเนาะ ของอู่เรานะคะ สวยมากๆ คันนี้เป็นสีขาว มุกม่วงนะคะ นี่เลยเห็นไหมคะ ก็จะออกเหลือบม่วงเนาะ ยิ่งเจอแดดหรือว่าเจอแสงตอนกลางคืนนะคะ สวยมากๆเลยค่ะ ลูกค้าเหลือบประกายสีม่วงนะคะ เดี๋ยวเรามาดูฝั่งนี้กันค่ะ กันฝุ่นด้านหลังนะคะ2ล้อตามแผ่นค่ะ ตรงกลางก็เว้นช่องไว้นะคะ ตัวนี้ลูกค้าจะไปต่อพ่วงนะคะ ต่อ ลูกค้าจะไปต่อเองเนาะก็เลยให้ทางช่างของเรานะคะ ทำนี่ค่ะที่ติดตัวลากลูกพ่วงนะคะ ไว้ให้เนาะ ก็จัดให้นะคะ อยากได้ประมาณไหนนะคะ ก็สั่งจองได้เลย แจ้งรายละเอียดกับทางอู่ได้เลยนะคะ ช่างของเรายินดีจัดให้เนาะปากนกแก้วนะคะ ก็จะมีตัวกลางเพิ่มขึ้นมาด้วยเนาะนี่เลยค่ะ ตะขอคลุมผ้าใบนี่ค่ะ ใส่ให้ไปเนาะสวยงามมากๆนะคะ นี่ค่ะเหลือบประกายสีม่วงสวยสุดๆเลย มาดูฝั่งนี้กันค่ะ ถังน้ำมันเนาะมาคู่กับรถนะคะ ตัวนี้150 ลิตรค่ะ ขออภัยเนาะคราบน้ำนะคะ ฝนตก อันนี้ก่อนออกเนาะเราก็จะเติมน้ำมันให้ลูกค้าไปคันละ 1,000 นะคะ สมนาคุณให้ลูกค้าไปเลยค่ะ ทุกคันนะคะ น้ำมันเครื่องเกียร์เฟืองท้ายเราเปลี่ยนให้ใหม่นะคะ ยกชุดเลยเนาะดูแลให้ทุกจุดนะคะ ลูกค้าไม่ว่าจะเป็นระบบแอร์เนาะเช็คระบบให้ใหม่ทั้งคัน ลูกค้ารับรถไปแล้วนะคะ ไม่ต้องทำอะไรเลย เพราะว่าเราเช็คให้หมดทุกอย่างแล้วนะคะ พร้อมไปลุยงานได้เลยเนาะภายในนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นเบาะ VIP สีน้ำตาลนะคะ นี่ค่ะหลังคา VIP แล้วก็แผงหลัง ก็เป็น VIP นะคะ เบาะแคปขึ้นรูปให้ใหม่เลย สวยงามมากๆนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ สวยงามตามสั่งเลยค่ะ จัดให้เลยเนาะ นี่ค่ะที่พักเท้ามีให้พร้อมเลย ชุดคู่หน้ายาวเลยนะคะ นี่ก็ลงแว็กเก็บรายละเอียดให้แล้วค่ะเรียบร้อยเนาะสวยงามนะคะ เครื่องเล่น MP3 ก็ติดตั้งให้ไปพร้อมเลย ขับรถไปฟังเพลงเบาๆไปนะคะ แก้เหงาเนาะ เดี๋ยวเรามาดูสเปคกระบะแบบเต็มๆคัน เลยค่ะ นี่ค่ะก็ประมาณนี้เนาะ สวยงามตามสั่งค่ะจัดให้เลย
ไปเรียนนี่อย่าง
เหล็กราวกันด้านข้างเป็นเลสนะคะ นี่เลย
แสดงติดเลยอะนะ
เต็มหมดเลย
ติดไปเลยแบบว่าถอดเลย
หน้าดำก็เป็นสีน้ำเงิน สีสันไม่เยอะนะคะ เบอร์โทรอู่ค่ะ 0863297855 นะคะ อีกหนึ่งเบอร์ 0981628084 นะคะ ยินดีมากๆเนาะจัดไฟแนนซ์หรือว่าซื้อผ่านธกสตัดสดได้หมดเลยนะคะ แล้วแต่ลูกค้าสะดวกแบบไหนนะคะ แจ้งทางอู่ได้เลยเนาะ มีรถสวยๆให้เลือกมากมายหลายรุ่นหลายยี่ห้อนะคะ มาแล้วไม่พลาดนะคะ พิกัดอู่อยู่ในบ้านแสนสุขอำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์นะคะ เปิดทุกวันไม่มีวันหยุดเนาะ แวะเข้ามาชมกันได้เลยนะคะ เดี๋ยวมาฟังเสียงเครื่องค่ะ อันนี้ช่างก็ remap กล่องนะคะ ให้เรียบร้อยเลย สเต็ปใช้งานได้เลย เสียงโบเนาะลั่นๆเลยนะคะ สุดมากๆเลยสำหรับ FC ที่ชอบแบบแรงม้าต้องจัดนะคะ รุ่นนี้เนาะฟูโซ่หัวปลาดุกนะคะ 6M60 ค่ะ เป็นอีกรุ่นนะคะที่ขายดีตลอดกาลเนาะ นี่เลยค่ะ สวยมากๆนะคะ เดี๋ยวเราจะมาชมตัวเครื่องยนต์ค่ะ ดูแลให้ทุกจุดเลยนะคะ ดูแลหลังการขายก็รับประกันเครื่องเกียร์3 เดือนนะคะ แม่ค้าแจ้งชัดเจนเนาะทุกคลิปนะคะทุกคันเลยเหมือนกันหมดนะคะ6 สูบนะคะ 6M60 เครื่องยนต์สวยมากๆค่ะ ลูกค้าไม่กิ๊กเลยนี่ค่ะ ดูได้เลยนะคะ ปลายหัวเก๋ง แทบจะไม่มีผุเลยเนาะ นี่นะคะ แผ่นกันความร้อนสวยงามใช้ได้เลย เก็บสีให้นะคะ ทั้งหมดเลยช่วงล่างก็จะเป็นสีดำน้ำยาฟรีปั๊มทุกอย่างเช็คให้เรียบร้อยนะคะ พร้อมใช้งานได้เลยเหมือนที่แม่ค้าบอกนะคะแหนบเสริมให้ไปเนาะนี่เลยนะคะ สุดๆนะคะ ลูกค้าคุ้มค่ากับราคาที่จ่ายเนาะไม่แรงเลยนะคะ ขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกๆการติดตามเนาะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ มีรถสวยๆอีกเยอะแยะมากมายนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ค่ะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ